ค่ะที่นี่นะคะรับพระศรีสรรเพชญเนื้อผงคัมภีร์ใบลานได้ท่านละหนึ่งองค์เลยนะ สามารถเดินเข้ามานะคะตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ นำไปบูชากลับบ้านได้เลย เนื้อผงจากคัมภีร์ใบลานนะคะ ข้างหลังมียันเรียบร้อย อืม